ครับ FC วันนี้เราอยู่กับพี่บรรจง
ครับ
นะครับรอบที่แล้วเนี่ยเรามาถ่ายช่วงนั้น
ตอนยังไม่ทำสาร
ตอนยังไม่ทำสาร
ยัง
วันนี้วันที่
25
25 สิงหา
26เอา26 สิงหา
26 สิงหา
26 สิงหา
เราทำสารไปวันไหน
วันที่9 สิงหา
9 สิงหานะก็คือทำไปประมาณ เกือบ10 วันละ7 วัน26ใช่ไหม
วันที่ 26คำที่9
โอ้ย
16 วันแล้ว
17 วัน
ใช่16 วัน
ประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพนิดนึงว่า ตอนนี้ใบเนี่ยก่อนทำสารแสดงว่ามันจะเป็นตองเหลืองหน่อยนะ
ใช่ฮะมันยังไม่เข้มไงมันยังแบบนี้ก่อน ตอนที่ผมฉีดมันยัง จางกว่านี้อีก
อ๋อ
อันนี้เริ่มเข้มขึ้นแล้ว
อันนี้เริ่มเข้มส่วนใบเก่าไม่ต้องกลัวเข้มตึบ
อันนั้นเข้มเติบเลยฮะใบเก่า
เข้มตึบนะอ่ะ FC เราเดินสำรวจบรรยากาศหน่อยว่า หลังทำสารแล้วเนี่ยสภาพต้นสภาพ อะไรใบมันจะเป็นอะไรยังไง
แล้วก็เขียวเข้มขึ้นเนี่ยผมฉีดตอนนั้นใบยังไม่เขียวเข้ม ตอนนี้ใบชักเข้มขึ้นนะ ตอนนั้นฉีดยังใบยังขาวนะขาวแบบนี้เลย
โอ้
นี่เริ่มเขียวเข้มขึ้นแล้ว
อยากให้กล้องดูที่พื้นดินด้วย ว่าใบเดิมมหาศาล
ใช่
ส่วนใบใหม่อลังการ
<laughs>
สายใบของแท้ FC
ใบนี้ไม่ต้องคุยกัน
ต้นนี้ด้วยนะแพนกล้องมานี่ใบไม่ต้องกลัวนะ ใบเก่ามหาศาลใบใหม่อลังการนะครับแปลงนี้
ใบเยอะมาก
ใบเยอะมากมาเราเดินอีกหน่อยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย สภาพแปลง อ่ะฮะ มีร่องรอยโดนเพี้ยต่อยนะ
เนี่ยมีเพียนิดหน่อยตอนชุดหลังเนี่ย
เพี้ยแอบลอยนะ
ฉีดยาช้าไปนิดนึง
ใส่ไปเที่ยวอยู่อะเด็
ฮะ เขาฉีดแล้วหลังมันตามมาทีหลังไง
<laughs>
เนี่ยตามทีหลังนิดหน่อยเนี่ยนะตามมาทีหลังเห็นอยู่ผมเห็นอยู่บอกคนงานอ๋อหนูมันชนช้าไปเลย
ก็คือนี่โดนบ้างนะ FC
ตอนนิดหน่อย
นะ บรรจงก็ไปแต่ลงสวนคนอื่นนะครับกลับมาสวนตัวเองเพี้ยกิน
แต่พูดถึงมันก็ส่วนน้อยที่ได้กินอ่ะที่มาส่วนน้อยมากกว่า
นี่ใบล่างนะครับ นี่
ฮัลโหลเดี๋ยวจะส่องใบเก่าให้ดูเต็มๆเลย
ใบเก่านี่เหรอ แล้วก็ใบใหม่นะ นี่ครับ คือคณะเรานี่สายใบนะ
ครับใบหนา
ใบหนาแล้วก็ใบใหญ่
ใช่ใบหนาใบใหญ่ยาว
ไม่กลัวว่าดอกไม่ดอกไม่รู้อะ
ไม่รู้
ดอกอลังการหรือเปล่าไม่รู้แต่ใบเยอะใบใหญ่
ไม่รู้ ใบเยอะเนี่ยใหญ่ยาวเนี่ยใช่ฮะ
อลังการ นี่คือแนวทางเลย
คนต้นนี่เต็มเลยแต่บนใบก็เต็มนะ
ความเขียวนี่เขียวไปถึงไหนก่อนพี่อะ บอก FC หน่อย
แบบว่ามันเขียวแทบดำอ่ะเขียวแทบดำอ่ะ
กล้องเรามาดูซิเขียวไปถึงไหน
เขียวแทบดำอ่ะ
นะครับ
ไปเก็บ เขาบอกเก็บอาหารไม่พอผมไม่ใช่ใบใหญ่ก็เก็บได้ เขาบอกมันจะออก
เนี่ยเหรอ
ใช่เขาบอกมันใบมันใหญ่แล้วมันจะทำอาหารทำเก็บใบช้าอาหารช้าไง แล้วมันจะออกดอกช้าไงเขาว่างั้นผมก็ เดี๋ยวปีนี้ก็รู้ว่า
จ่าหรือหมู
ใช่ดอกเราจะเต็มต้นขนาดไหนอลัง
เขียวแบบน่ากลัว
เขียวมาก เข้ม
เนี่ย FC ส่องเข้าไปข้างในนี่คือเขียวน่ากลัวมากอันนี้สอยแขนงเหรอ
ตอนแหนงไทยตกค้างไว้
สอยแขนงนะแขนงหล่นนะ FC ไม่ใช่อะไร
หล่นทิ้งไว้
หันมาอีกต้นหนึ่งก็เขียวน่ากลัว ส่องไปถึงข้างในหน่อย คือเขียวแบบเขียวคือเขียวเขียวเขียวแล้วก็เขียว
เขียวแล้วก็เขียวไม่มีว่าเขียวแล้วขาวอ่ะเขียวแล้วก็เขียว
เขียวแล้วก็เขียว โอ้โหสุดและนี่ ชุดใบยังมีมาตรงนี้อยู่นะ
ใช่ฮะจุดใบยังไม่เข้มไง
FC แผนมาต้นนี้อ่ะ
ยังไม่เข้ม แต่ผมฉีดไปมันจะอ่อนกว่านี้ นี่มันเริ่มเขียวเข้มขึ้นแล้ว ชุดปลายใบให้เนี่ยชุด ก่อนหน่อยจะเขียวเข้ม
อลังการเหมือนกันนะสุด
ทุกต้นนะใบ
เนี่ย
ทำไมโยงกิ่งหักอ่ะ
ส่วนใบเดิมนี่ตันๆเลยนะ สะสมอาหารจุกๆ เข้มๆร้อนๆเลย
เขียวเข้มและร้อนด้วย คืออาหารก็ เต็มเลยเต็มแม็กอะ
เต็มแม็กนะ ส่วนต้นนั้นยังมีเขียวอ่อนให้เราเห็นอยู่สองต้นนี้อ่ะกล้องแพนไปด้วย
นะเขียวอ่อน อย่างเขียวอ่อนเพิ่มมันมาตามมาทีหลังไงเราก็ต้อง สะสมอาหารไปด้วย เก็บไปด้วย
โหแต่ว่าชุดใบเนี่ยคือสุดยอดละ อลังการงานสร้างของแท้ เดี๋ยวเราดูชุดใบนะครับ FC แล้วเราให้พี่บรรจงเนี่ยนะครับ อธิบายแนวทางหลังจากนี้
ครับ
เราเดี๋ยวนะหามุมไหนก่อน เอาสักมุม ไม่ย้อนแสงมุมนี้ไหม
ไหนก็ได้ที่ไม่ย้อนแสง ข้างในก็ได้มันมี
มุมนี้ได้ไหม กล้อง
โอ้โหแหงนไปเมืองข้างใน
มันเหมือนกันหมดเลยข้างในอ่ะ
เหมือนกันแบบโคตรดำ
เราไปล็อกถัดไป
ไม่ดำหมด
แล้วให้กล้องแพนทะลุไปด้วยว่า มันเกือบชนกันแล้วนะ เกือบชนกันแล้วนะใบเบยเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะชนกันนะ
ชนฮะเดี๋ยวปีหน้าก็จะลอยออกหน่อย
ปีหน้าเล็มหน่อยนะ
เล็มหน่อย ปีนี้ปล่อยไปก่อน เก็บงานโอ้โห
โหใบสวยมากตึบตับตึบตับเลยอ่ะเรายืนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวให้กล้องแพนเข้าไป ข้างหลังว่า ก็คือวันเราทำสารวันที่ 9 สิงหา
กับที่ 9 สิงหา
นะครับหลังจากนั้นเราทำอะไรต่อในสวนเรา
ก็ พอเราจิตตะแล้วก็สะสมอาหาร
พี่ครั้งนี้อาจจะได้ผ่านหา FC ด้วย
ก่อนที่ทำสารผมหว่าน12 6 12ก่อน
ก็คือเป็นปุ๋ยสะสมอาหารลดไนโตรเจน
ใช่ ใช่
ก็คือเราใช้สูตร 12-12 สิงห์ใหญ่
ใช่ ถึงใหญ่ฮะใหญ่เลยฮะถึงใหญ่ใหญ่มากถึงใหญ่เนี่ยฮะใหญ่มากๆเลยถึงใหญ่
สิงห์หรือพุง
<laughs> ถึงใหญ่
พุงใหญ่อะดิ
ถึงใหญ่ใหญ่มากเลยถึงใหญ่
ใส่สิงห์ใหญ่ 12-62 ไปเพื่อเป็นทั้งสะสมอาหารแล้วก็ลดไนโตรเจนหน่อย
ครับ ใช่
นะครับไปวันที่เท่าไหร่
ผมไปวันที่5
ที่5สิงหา
ใช่
หลังจากนั้นวันที่ 9ฉีดสารเลย
ฉีดสาร ใช่
สารที่ใช้ ยังไงบ้าง
ก็ อันนี้ผมใช้สองตอนเนี่ย ครั้งแรกก็700 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ผมว่าเขาข่าวว่าผลจะเยอะ ผมก็กลัวว่าสารอายุใช้งานแค่45วันควบคุมได้45วันผมก็กลัวว่าผลจะลากยาวก็เลยว่าเดี๋ยวขอเติมอีกครั้งหนึ่ง จะได้ยืดอายุสารได้
หมายถึงว่าครั้งแรกอ่ะใช้ 700ต่อ200ลิตร
ใช่ ใช่200 ลิตร
เป็นสารแพคโค 25%
ไปโค 25% ของทาวา 25% นี่แหละ
แล้วบอกว่าครั้งที่2คือ
ผมใส่เติมให้มันเต็มโดสไงใส่อีก 300 ใช่
อีก 300 อีกกี่วัน
ก็10 วันประมาณนั้นไม่เกิน10 วัน
ก็คือวันที่ 19ประมาณ 18 19พี่บรรจงก็ใส่อีก
ใช่ประมาณผม 18 19ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้น 300 ซีซี
300ต่อ200ลิตรนะ FC
ใช่
ก็คือง่ายสรุปว่าลิตรหนึ่งเหมือนเดิม
ที่เหมือนเดิมแต่ว่าเรากลัวฝนมันตกไงผมเห็นข่าวว่าเยอะ
ก็เลย ฉีด2 รอบ
ธรรมดาผมจะเติมโดสทีเดียวเลยจบเลยนิดเดียว
แต่ข่าวว่าเหลือเกิน
เนี่ยกลัวฝนมันหนักไงลากมายาวผมก็กลัว
เราก็เลยดึงเวลานิดนึงเพื่อจะขยายการทำสารรอบไปไหน
ดึง ใช่ ใช่อายุสารคุมสารเนี่ยมันอายุยืดยาวไปหน่อยว่าคุมได้หลายวันหน่อย
อ๋อ หลังจากทำสารวันที่9ดินทำอะไรทางใบใช้อะไรพี่
ทางใบผมก็ใช้ไอในกระโทแพนนี่แหละ2 ตัว
2ตัวสะสมอาหาร
ใช่ฮะ
ยังต้องผสมมะลงแมลงอะไรไหมช่วงนี้
ก็ใส่แมลงก็เพี้ย
เพี้ยปักดูดนิดหน่อย
มา ใช่ หนอน
หนอน
สองอย่างสองตัว ตะกุนเพี้ยจักรจันทร์นี่ไง
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่บรรจงใบหนาใบเยอะ ป้องกันเชื้อราไหมยังไง
ผมไม่ได้ใช้เลยฮะผมฉีดโทแพนนี่แหละ มันป้องกันเชื้อราด้วยก็ผมทำมาก็ ประมาณนี้มามันเป็นปีเนี่ยผมฉีดมาเนี่ยธรรมดาก็โตไปก็ต้องฉีดยาลาเนี่ยของน้องชายนี่ซัดยาลาไปแล้วของผมไม่ต้อง
ของเราก็คือเราทำกันเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้ว
ไม่เคยใช้ยาลา
ไม่เคยใช้ยาลา
Turbo Plant เอาอยู่เลยอ๋อประหยัดดีทั้งนั้นนะ
ใช่ ประหยัดดีครับก็ยาลามันแพงซื้อทิ้งก็หมื่นสองหมื่น
สมัยก่อนว่าใส่ 6-7 ตัวนี่เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ เรื่องจริงผมใส่ตัวอย่างเก๊ๆก็4 ตัว อย่างเก๊ๆเลยนะ คือยาลาตั้งถึงเวลาฉีดก็ต้องฉีดยาลาอย่างเดียวเลย
อ๋อ เขาบอกว่าบางทีมันมีคุมไข่ด้วยไปผสมนู่นนี่นั่นมันจะเสื่อมประสิทธิภาพ
มันหลายอย่างไงบางคนก็
มันหลายอย่างเกิน
ถ้าสมฮอร์โมนปุ๊บเขาว่ามันจะ ยาจะอ่อนลง บางคนเขากลัวแบบนั้นผมก็เลยฉีดเดียว
แต่ว่าการใช้ยาฉีดเนี่ยบางคนใช้สูตรเดียวกันฉีดแล้วเห็นผลต่างกันมันมีปัจจัยนะ
ใช่
ปัจจัยคือเรื่องการฉีดละทั่วไม่ทั่ว
ใช่ ทั่วไม่ทั่ว
สองไอ้เรื่องน้ำที่มันผสมก็สำคัญ
ใช่แต่เมื่อน้ำของคุณ
น้ำเค็มมั่งน้ำอะไรมั่ง
น้ำ เหมือนน้ำขุ่นน้ำก่อยน้ำอะไรเงี้ยเหมือนคนเขาเอาน้ำอะไรไปฉีดไม่เหมือนกันไง
มันจับ ยามันจับกันนัวเนียไปหมดนั่นก็ฉีดแล้วไม่ได้เห็นผล
ใช่คือ ประสิทธิภาพไปได้ไงมันไม่ได้
คือมันหลายปัจจัยแล้วกันเอาเป็นว่า
หลายปัจจัย
ก็ทำเหมือนกันทำไมผลลัพธ์ไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะ
ใช่คือเราวัดเอาวัดค่าน้ำก่อนก็ได้อยากรู้ว่าค่าน้ำคุณเท่าไหร่จะรู้เลยว่าสามารถพ่นได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็ pH ของน้ำก็อยู่ที่ 6 ถึง
ใช่
7เนี่ยประมาณเนี้ยก็เราก็สามารถได้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นกดลงไปหน่อยนึงก็อาจจะได้อยู่
ประมาณนั้นน่ะ ได้อยู่
5.5 อะไรเงี้ย นะครับเพราะว่ายาส่วนใหญ่ที่เราใช้มันเป็นกรดอยู่แล้วมันส่งเสริมกันแต่ถ้าวันนี้น้ำที่เราดูดมาใช้มันด่างเลยมันผสมมากรดก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพมันไม่ได้ไง
ใช่ ไม่ได้ฮะต้อง
นะครับ
ถ้าน้ำคุณไม่ได้ลองวัดดูก่อนค่อยว่ากันมันดีหรือไม่ดีไง
อันนี้หลายคนเดี๋ยวไปเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตมันมีเยอะเรื่องการปรับค่าน้ำก่อนผสมยานะ FC
มีเยอะมีเยอะ เพราะเกษตรทุกคน FC ทุกคนรู้หมดว่า
รู้หมดต้องปรับค่าน้ำก่อนผสมยาอะไรเงี้ย
ทำยังไงเขารู้หมดแหละเขารู้หมด
ทีนี้ เราฉีดสะสมอาหารทางใบโดยใช้ i9 กับเทอร์แพน
ใช่
ทุกกี่วัน
ทุก10 วัน
10 วัน
ครับ10 วัน10 วันฉีด10 วันฉีด
ฉีดไปเรื่อย
ฉีดไปเรื่อย
10 วัน 10 วัน 10 วันไปเรื่อย จะฉีดไปถึงไหน
ก็ฉีดไปยันตัดลูกเนี่ย
ฉีดแต่ลูก
จับตัดลูกเลย
ฉีดแล้วฉีดอีก
คือ ใช่ฮะคือเราสะสมไปเรื่อยเวลาเดี๋ยวมีลูกเขาก็จะเอาไปเลี้ยงลูกไง เลี้ยงลูก
นะครับ
เลี้ยงดอกก่อนเลี้ยงลูกไปเรื่อย
แต่ว่าในช่วงดอกกับลูกอ่ะมันอาจจะมีผสมอาจจะเป็นพวกแคลเซียมโบรอนหรืออะไรเข้าไปอีกทีนึง
ใช่ ใช่ใช่ฮะอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยว่ากันรอให้ดอกออกมาก่อน
ใช่ฮะ คือเราต้องดอกเต็มต้นก่อนแล้วค่อยคุยอีกที
ให้ดอกออกมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆที่ทำสารกันแล้ว FC ทำสารแล้วดูแลเหมือนเราไหม
ใช่ฮะ บางคนเขาก็แต่แล้วแต่เขาว่าใช้สูตรไหนสะสมอาหาร แล้วแต่บอกแต่ละบุคคลว่า FC อาจจะใช้มีหลายอย่างทางเขาแนะนำมาก็อาจจะใช้
มีอะมิโน
ใช่หลายตัว
มีสาหร่าย
ใช่หลายตัว
มี ปุ๋ยกลางสูง
ใช่ครับเป็นสูตรเลยแหละปุ๋ยสูตรฉีดเลย
มีตัวเคลื่อนย้ายธาตุอาหารมีซิงค์มีอะไรอีก
บางคนก็ใช้หลายตัวมากเลยจนจำไม่ได้ว่าใช้ตัวไหนมั่ง
โอ้หลายตัว
ของเราก็มีอยู่แค่นี้2 ตัว
ของเราทำ2ตัวใน FC เพื่อความสะดวกในการใช้งาน
2 ตัว
คือเราพยายามปรับสูตรเรื่อง i9 Turbo Plant เนี่ยมาเป็นปีเลย
ใช่
กว่ามันจะได้เหลือแค่2ขวดเนี่ยจบในเรื่องของใบดอกผล ก็เอาเรื่องอยู่แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างลงตัวแล้ว FC ลองเอาไปใช้ดูกัน
เพราะเมื่อก่อนเรา
2ตัวไม่ยุ่งยาก
สะสมอาหารทางใบ เยอะไปใบก็เป็น sunburn ใบหมดอายุเร็ว
หมดอายุเร็ว
ใช่ผมก็เลยมาปีที่ผ่านมานี่ใบไม่มีเสียให้เป็น sunburn ใบไม่หมดอายุขนาดรัดใบ2ใบ3ใบใบเก่ายังอยู่อีก คืออาหารเราอยู่เพียงพอแค่นอกจากว่าเขานานเกินไปถึงจะหมดอายุอะ สมัยก่อนนี่พอรัดผ่อนก็ปล่อยใบเก่าทิ้งเนี่ยแบบนั้นเลย
แล้วก็ที่สำคัญคือฤดูกาลที่ผ่านมาเราทำกันน่ะ
ใช่
ลูกไม่ร่วงเลยนะ
ไม่ร่วงฮะไม่ร่วง
รัดอ่อนก็ไม่ร่วงนะ
ไม่ร่วงผมทำมาไม่ร่วง
แถมได้ใบด้วยเราอะ
ใช่ผมไม่ได้ปิดใบไงมันก็ปิดใบไง
เราเก็บใบ
เก็บใบตลอด
สวยงามเลยตอนนี้ลูกก็ยังอยู่
ใช่ ผมก็ ใบมาเขาก็ฉีดเลย ใบเล็กมั่งปิดใบทิ้งมั่งเราเก็บใบไว้เลี้ยงลูก
ครับ ก็เดี๋ยวช่วงนั้นนะ FC คงติดตามเอาแล้วกันว่าช่วงเป็นลูกเราก็จะมาอธิบายเป็นช่วงๆไปจะได้ไม่จำกันแล้วอุ้ยลืมไปแล้วเดี๋ยวเราต้องมาพูดกันใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ คือตอนดอก ต้องฉีดอะไรมั่งก่อนเอาดอกฉีดอะไร ต้องแบบนั้นต้องเขาต้องเข้าใจด้วย
ครับ เดี๋ยวเราจะพูดไปจนถึงว่าเอ๊ะไอหลังทำสารเนี่ยเอาจนแค่เปิดตาดอก
ใช่
ว่าขั้นตอนเนี่ยของพี่บรรจงเนี่ยทำยังไง นะครับก็คือง่ายๆเลยสะสมอาหารที่ใบไปเรื่อยทุก10 วัน
ใช่ทุก10 วันทุก10 วัน
จนไป คือทางใบจริงๆแล้วไอไนโตรแพนเนี่ยมันใช้จนถึงตัดลูก
ตัดลูกฮะ
เพียงแต่ว่าหลายคนบอกสะสมอาหารสูตรไหนเราก็สูตรนี้แหละ
คือ ตัวนี้ฮะคือของเราเวียนรอบยันคือเวียนรอบเลยไม่มีการหยุด เวียนรอบเลย
ครับทีนี้
ทุกรอบใบ
มันจะมีเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็คือตัวกระตุกกระตุ้นเปิดตาดอก
ใช่ฮะเขาเรียกว่าคนเขาเรียกว่าเปิดท้องกิ่งไง
เปิดท้องกิ่ง
ใช่
ก็คือมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ในการช่วยเขาเรียกว่าย้ายแป้งน้ำตาลเนี่ย
ใช่จากใบมาจาก
มาไว้ตรงตุ่มตาเขาเรียกอะไรนะ
ใช่จากท้องกิ่ง เนี่ยตาดอกเนี่ย
ท้องกิ่งตาดอกตาแขนงตาอะไรเงี้ยนะ
ใช่
มันจะเขาเรียกว่าย้าย
จะดึงอาหารจากใบมาไงมาจากท้องกิ่ง
เขาเรียกว่า ตัวช่วยเคลื่อนย้ายพลังงานแล้วกัน
ใช่
จะต้องเสริมอีกตัวหนึ่งช่วงนั้น
ใช่ฮะ
นะครับ
คือที่เขาออกดอกก็ต้องดึงอาหารจากใบมา มันจะออกดอกได้
ทีนี้ไอ้จังหวะนี้แหละที่เราจะฉีดกระตุกกระตุ้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงไหนพี่
ก็สมมุติว่าถ้าผมมาทำสารนะเดือนหนึ่งถ้าอากาศดีเราก็เปิดเลยฝนไม่ตก อากาศได้เหมือนอากาศไม่ร้อนจัดไม่อะไรลมเย็นๆอะไรเงี้ยมันจะออกง่ายฝ่า
เดือนหนึ่งก็คือ9 กันยา
ใช่9 กันยา ถ้า9 กันยาฝนทิ้งช่วงเราก็ได้โอกาส
เหรอ
ถ้าฝนตกมาเราก็ไม่ได้โอกาส
อ๋อแล้วก็
นี่แบบนี้ไง
ต้องกักต่อไป
คือเราทำก่อนเข้าไงเราก็ คิดว่าใบเรามาแล้วเราก็ต้องฉวยโอกาสก่อนถ้าเราออกมาเราก็ดี แบบนั้นแหละการทำสวนก็มีแบบนี้เอง
อ๋อ
คือใครเข้ามาทำทีหลังเขากลัวฝนจะเยอะเขาต้องทำกลางกันยาหรือสิ้นกันยา
ฉันหนีหน่อยเขาจะหนีฝนกัน
ใช่หนีฝนพอเราได้เดือนปุ๊บ เข้าหน้าแล้งเลย
อ๋อ
แบบนั้น ทีนี้เราทำออกก่อนเราก็ดีไปก็รวยไปใช่
เราก็ดีไปดิ เราได้ขายก่อนเพื่อน
ใช่
อันนั้นก็คือจังหวะช่วงไปถึงเปิดตาดอกใน FC
ใช่
ของพี่บรรจงเนี่ยเขาจะดูในช่วงประมาณวันที่9ขึ้นไป
ใช่
9 กันยาดูสภาพอากาศก่อนว่าจะกระตุกกระตุ้นไหม
ใช่
นะถ้าแรงๆก็จัดไป
ใช่ฮะถ้าฝนทิ้งช่วงก็ฉีดสบายๆเลย
แต่จะมีแนวโน้มฝนอยู่ก็
ใช่ก็
กักไว้ก่อนนะ
ใช่อาจจะถ้าฝนตกก็จะอันตรายไปหน่อยนึง
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคือการให้น้ำตอนนี้รู้สึกว่าถอดระบบน้ำออกจากสวนไปแล้ว
ตอนนี้ก็ฝนตกก็ยังไม่ให้ตอนแรก
มันเป็นยังไง FC
ก็
ก
ตัดหญ้าไงตัดหญ้าลำบากผมก็เลยยก
ล้องมองไงพี่บรรจงไม่มีหัวน้ำนะครับ
ไม่มีหัวน้ำ
เป็นสวนทุเรียนที่ไม่มีหัวน้ำ
<laughs> ไม่ต้องให้น้ำ
หัวน้ำไม่มี
ถอดออกหมดเลย ตัดหญ้าลำบากผมเลยถอดออก
นี่เป็นระบบกดปุ่มแล้วมันจมลงไปข้างล่างเหรอพี่หรือไง
<laughs> ชักออกเลยไงแล้วก็เสียบใหม่
ถึงเวลากดปุ่มมันโผล่ขึ้นมาหรือไง
อัน <laughs> นั้นระบบ
ไม่มีหัวน้ำ FC
ไม่มีระบบน้ำ ตัดหญ้าก็สบายไงคนตัดหญ้าก็ง่ายเลยไป
แสดงว่าการให้น้ำทุเรียนในช่วงทำสารเนี่ย ปกติเราไม่ให้เลย
ไม่ให้เลยผมตกอยู่
เพราะมันเป็นช่วงฤดู
ใช่ดูฝนอยู่
มีฝนแหลมเหลิมเหลิมมาตลอดเวลา
คือ เมื่อ5 วันตกทีที่วันตกทีเงี้ยมันไม่ต้องทำคือมันตกเยอะเกินไปไงเราต้องการน้ำไม่น้อยเงี้ย อันนี้ฝนตกมาเราก็ไม่ต้องให้ นั่นเองอย่างคนเขาทำช้าเขาอาจจะให้ ใช่
ก็คือเขาทำในช่วงที่ไม่ได้ฝนตกเหมือนเรา
ใช่
อย่างเราเมื่อวานก็แพรม
จำพยายามตกก็ซั่วๆก็ไป
ก็ตกมาสุกๆอย่างเงี้ยตกมาเลยนะ FC ชื้นๆนะ
ไป ใช่ คือเราก็ไม่ต้องให้